ระวังรถนะระวังรถ
ก็พี่บรรเย็นมาถึงแล้วครับ
รถจากเขาอะกัน มาห้า มาห้ากับสาม
มา5กับ3
ครับผมมาเนี่ยครับ
ครับพี่บรรเย็นมาแล้วนะครับ กลับมาจากบ้านมาแล้ว สาธุสาธุครับ
เดี๋ยวตะฝน มาตก
ตะฝนมาบวงมาบวงลูกเคยคุณตาฝน อันนี้ลูกเต้าเหรอ
ตะฝนที่ทินน่ะ ตะฝนที่ทินน่ะสะเล่าน้อยน่ะ ตะฝน ตะฝนน่ะ
ครับพี่น้องลูกๆหลานหลวงตานะครับ
นี่ลูกเขย
ท่านมาส่งพี่บรรเย็นนะครับ
แล้วมาส่งผมมาส่งเนี่ย
อันนี้ก็กลับ ส่งแล้วก็เมียเลยค่ะมันเลี้ยง
พี่มาพี่ก็จะกลับบ่
อยู่ไม่เย็นกับแม่วี
ครับ
พี่ก็จะกลับสีบริอยู่
สาธุครับ
เดี๋ยวกลับเลย มารายงานตัวก่อน
มารายงานตัว
ครับแข็งแรงจ้าเดี๋ยวเจอกันซะเรา เดี๋ยวไปอยู่ที่ซะเรารอกินข้าวเนี่ยกินแล้วครับ
แม่ที่ภาคมาแล้ว แม่ที่ภาคมาแล้ว
แล้วตานะ
สาธุครับ <laughs> อ่ะ เดินทางปลอดภัยนะพี่นะคือสิเมื่อเดียวแต่คือบ่ฮะมันจะค่ำบ่
ใช่ ผมมีธุรกิจของผมแล้ว แล้วที่นี่ผมต้องไป ขายของไง
อ๋อครับผมพี่เดี๋ยวพอกันเด้อครับผมครับผมเดินทางปลอดภัยครับ <laughs>